ยำ ยายก็ยังไม่ได้ใส่หมูเลยนะเนี่ย นึกว่าจะไม่มีคน นึกว่าจะไม่มีคนก็ไม่ได้ใส่หมูไปในหม้อ เสร็จแล้วลูก
จะพามากินก๋วยเตี๋ยวท่าวัดสแกนะครับ วัดหลวงปู่ดู ขายมา50 ปี
ไม่กินก็ไม่ลงลูกกินเปล่า
กินครับ
โอ้โหเล่นตั้งกล้องมาเลย
กินเตี๋ยว
โอ้ยยายอยู่ในกล้องอยู่แล้วเขามาถ่ายลูกเขามาถ่ายออกรายการ
รายการอะไรยาย
คงกระพัน แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้โห ยายนี่ดังมากเลย
เปอร์หนูรู้จักไอ้เปอร์ไหม หนูรู้จักไอ้เปอร์เปล่าล่ะ เขาอยู่ยินดีที่ได้รู้จัก ไม่เชื่อหนูก็พิมพ์ชื่อปานาลุงศรีเลยมันจะขึ้นเยอะเอาเส้นอะไรเนี่ยเนื้อและหมู
ผมเอาเล็กต้มยำครับ หมู
เล็กต้มยำ
ยายขายตรงนี้นานยังครับ
50 ปีแล้วจ้ะ
50 ปีเลย
พ.ศ. 15น่ะ
โอ้โห
ปีละ เกิดหรือไม่เกิดก็ไม่รู้ตั้งแต่ป้ายังไม่มีลูกจะลูก47 48แล้ว
เหรอ
คนเล็กก็ต้อง45 46แล้ว ป้า กี่ชามคะ
ตอนยังไม่กินอร่อยอร่อยหอมกินอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่อร่อยเลยอิ่ม
แถมปลาหนูตัวได้ไหมเนี่ย
กินแล้วไม่อร่อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
หนูจะลงไปจับ
แถมจับเองแล้วโดนตัวใครตัวมันแล้ว
โอ้ยดูตัวเนาะ
ปลาเยอะนะ
แล้วหนูจะเอาใส่เรือแม่ค้าไว้ให้
ฉันไม่กินเนี่ยปลาสวาย
ใช่
แม่ค้าจับ
ปลาหวานไม่อร่อย
หมากินก็สวายเหมือนก็เขาก็คุณก็เราเหมือนกันนะ เหมือนเขาให้คุณเราเหมือนกันเราจะดูปลาก็บอกดูปลา
ดูปลากันครับท่าน้ำยายก็ขายก๋วยเตี๋ยว อยู่ท่าน้ำวัด ขายมา50 ปี
แยกกันนะก๋วยเตี๋ยวน้ำแยก
น้ำแยกกันเหรอ
ที่วัดสแกนะครับ
ไม่บอก
รายการขึ้นเยอะ แล้วของใครอีกลูก
แบบนี้เหมือนกัน
หนูอะไร เอาเหมือนกันถ้าเล็กเหรอ
ครับ
ขายจนอยากจะเลิกแล้วมันมาดังตอนจะเลิกเนี่ย
นั่นไง ก็ทำทำเออ
จะเลิกไม่ได้ ฮะ
ดีกว่าอยู่เฉย
ขายมา50 ปีแล้วมีกินแล้ว
ๆอืมก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ
แต่ว่ามันคนกินมันไม่ให้เลิกเราก็ต้องทนเอาลูกเสาร์อาทิตย์ต่อคิวอะขนาดเมื่อวานฝนตกอะ อัดกันอยู่ในนี้บานเลยอะคน ฝนตกเมื่อวานยันเที่ยงอะ แต่ว่าถ้าว่า
อันนี้บานเก้าอี้มีเสริมใช่ไหม
ก็เก้าอี้วัดรอบวัดไปลูก อาศัยวัด <laughs> อาศัยวัดโดยเฉพาะเลยลูกเอ้ย เกาะวัดไม่ติดไม่ปล่อยเขาเรียกเกาะวัดไม่ปล่อย
ดูมันอ้าปากกัน เงียบๆรอกินเลย ไม่มีใครให้อาหารมา
ตรงนี้เขาไม่ให้ลูกเขาไม่ให้ตรงนู้นแต่ให้ตรงนี้เดี๋ยวเหมาก๋วยเตี๋ยว อ่ะแล้วหนูล่ะนากล้อง เอาแล้วหมู
ไม่ก็จานแรกไง
แล้วคนนู้นกิน
เหมือนกัน
เหมือนกัน เอ๊ะทำเป็นลูกแหวกด้วยนะกินเหมือนกันเลยนะลูก
สามคือ
นั่งข้างบนก็ได้นะ นั่งข้างบนก็ได้แม็ก
ไม่มีเส้นใหญ่
อิ่มแล้วกลับได้ครับ
ฮะจ่ายแล้วเหรอ สองขวด 20 บาท
อิ่มแล้วกลับได้